วันนี้มาเที่ยวน้ำตกก้อหลวงฮะ มา survey ก่อน ก็นานให้มาดูก่อน อ่ามาถึงแล้วฮะน้ำตกก้อหลวง เข้ามาจากปากทางประมาณ ห้าร้อยเมตร โยมบอกน้ำตกสวย เดี๋ยวไปดูกันนะสวยแค่ไหน ลงเล่นน้ำได้ฮะ ตรงนี้เย็นนะเย็น ข้างนอกร้อนตอนนี้ นี่กำลังร้อนมาก โอ้สวยสวย สวย สมชื่อสมชื่อ น้ำตกก้อหลวง เป็นน้ำตกหินปูนที่เกิดจาก น้ำในห้วยแม่ก้อไหลจากพื้นป่า มีความอุดมสมบูรณ์ผ่านหน้าผาสูงลดหลั่นลงมาทั้งหมดเจ็ดชั้น น้ำตกก้อหลวงมีน้ำไหลตลอดทั้งปีทำให้บริเวณน้ำตกมีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม
อร่อย
อีกทั้งมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ใสสะอาดโดยเฉพาะฤดูหนาวสีของน้ำจะเปล่งประกายดังสีเขียวมรกต
ก็ดู
อ่าสมชื่อฮะสาธุ
เย็น อองมันอองขึ้นมา